เขาให้มาบรรจุ พ่อแม่ก็มาส่งมาดูโรงเรียนมาส่ง เอารถญาติพี่น้องมานั่งปิกอัพมาจากเมืองมานี่ ไม่รู้เขาพามาทางไหนแต่ผมรู้ว่าเส้นนางรอง ปากคำเนี่ยยังเป็นลูกรังอยู่เลยโนนดินแดงเป็นลูกรัง โรงเรียนร่มเกล้าน่ะจะมีอยู่สิบสองโรงเรียนทั่วประเทศนะครับผมก็ภูมิใจที่ได้มาอยู่ ในโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่รัชกาลที่เก้าท่านทรงพระราชทานนามให้ อันนี้มันเริ่มภูมิใจมาเรื่อยๆเริ่มภูมิใจตั้งแต่ ขัดกับผู้รับเหมา ดูแลผลประโยชน์ให้หลวงละเอาความซื่อสัตย์ของในหลวงมาที่มาสอนเราความซื่อสัตย์ของท่านมาสอนเราผมก็เริ่มเริ่มรักความเป็นครูขึ้นมาแล้วทีนี้ทั้งๆที่ไม่เรียนครูนะ ผมมีเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นนักฟุตบอลซึ่งเกเรมากถ้ามีตีกันจะต้องมีกลุ่มนี้อยู่ถ้ามีดื่มเหล้าจะต้องมีกลุ่มนี้อยู่พูดง่ายๆตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอะไรนี่ต้องมีกลุ่มนี้แหละปัญหายาเสพติดสูบบุหรี่สมัยก่อนเรื่องบุหรี่สำคัญสุดยังไม่มียาบ้ายาอะไรหรอกสมัยก่อนบุหรี่นี่ก็โอ้โหก็สู้รบกันยากแล้วนะครับเรื่องบุหรี่ก็มีเด็กผมเนี่ยตีกันกับกับพวกอีกกลุ่มหนึ่งตีกันตำรวจจับถึงโรงพักเลย ก็จับไปสี่ห้าคนไปจับไปไปที่สถานีตำรวจอ่าดึกดึกดื่นดื่นเขาก็มาตามเขาก็มาตามผมไปผมก็ไปกับคุณครูฝ่ายปกครองเมื่อก่อนเขาเรียกฝ่ายปกครอง ผมก็ไปเจรจากับผู้ปกครองเขา อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ผมจำไม่ลืมเลย ผมเจรจากับผู้ปกครองเขา ว่า เด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กผมเองผม ขอโทษที่ไปทำร้ายลูกหลานของของคุณลุง คุณลุงเขาก็ไม่ยอมท่าเดียวเลย คุณลุงเขาก็จบมาสูงเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้ต้องเอาเรื่องติดคุกติดตาราง ไม่งั้นก็ต้องหาเงินมาจ่ายให้ลูกหลานเขา ทั้งทั้งที่ทะเลาะวิวาท ท่านสารวัตรใหญ่ท่านก็ไกล่เกลี่ยพยายามไกล่เกลี่ยนานมากครับ ตั้งตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตีสองนะครับยังไม่เสร็จเลยยังไม่จบเลย จนสุดท้าย คุณลุงเขายอม แต่ว่าให้เลิกแล้วต่อกันแล้วอย่าให้ทะเลาะกันอีก ผมก็ขอบคุณคุณลุงแล้วก็ผมก็เดินออกมาเนาะ เดินเดินออกมา ขอบคุณสารวัตรใหญ่ตอนนั้น ก็เดินออกมาที่หน้าสถานีตำรวจเก่าๆหรอกสมัยนั้นเป็นเรือนไม้ ไอ้เด็กพวกนี้นะมันมาก้มกราบเท้าผม ผมก็ ภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจตรงนั้น กราบเท้าเลยนะกราบตีนเลย เสร็จแล้วมันบอกว่า บางคนเนี่ยมันบอกว่า พรุ่งนี้ผมจะขอบวช ผมก็น้ำตาไหลไปกับมัน อยากจะฝากไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นครูเป็นรองผู้อำนวยการหรือเป็นผอ.เนี่ย ให้ปฏิบัติหน้าที่อย่าให้มีมลทินมัวหมอง ให้เกษียณอย่างภาคภูมิใจ นะครับ อย่าอย่าให้มีมลทินตรงนั้นติดตัว มามาที่ตัวเราเนี่ยผมอยากจะฝาก ฝากคุณครูหรือว่าฝากท่านรองทั้งหลายหรือว่าผู้บริหารรุ่นน้อง ที่ ที่ยังไม่เกษียณนะ คืองานครูเนี่ยมันยาก ยากครับ เป็นครูมาเนี่ยยากเป็นรองมาเนี่ยเป็นผู้บริหารยิ่งยาก นะครับคืออย่าให้มีมลทินมัวหมอง ในเรื่องต่างๆ จนเกษียณให้เกษียณด้วยความภาคภูมิใจ
สอบเข้าเรียนปกศ สมัยก่อนเรียกว่าปกสเตี้ยปกสสูงผมก็เรียนทั้งสองปกส ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สอบเข้ารับการบรรจุ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามตอนนั้นก็อายุสิบแปดปีพอดี สอบได้ในตำแหน่งครูสองระดับสอง ที่โรงเรียนนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์วิชาเอกวิทยาศาสตร์ครับผม สมัยก่อนครูมีอุดมการณ์มากนะครับ เพราะว่าเขาจะเห็นลูกศิษย์ปั๊บเนี่ยเขาจะมีความภาคภูมิใจแล้วลูกศิษย์คนที่ อาจจะ เกเรหรือเราอาจจะบอกว่าปึ๊กๆเนี่ย เขาจะมีความ ผูกพันกับโรงเรียน เราจะได้พระป่าจากนักเรียนกลุ่มนี้ ผมเคยตีลูกศิษย์จนกระทั่งไม้เรียวหักเนี่ย ในสมัยนั้นนะครับถ้าสมัยนี้สงสัยจะได้ไปออกข่าว แต่สมัยนั้นไม่มีครับ นักเรียนเขายอมรับ แล้วเขาไม่โกรธ เขาถือว่าครูคือผู้ให้จริงๆ ครูคือผู้ให้จริงๆว่ามี มีอะไรเนี่ยเราก็ให้ลูกศิษย์เต็มกำลังความสามารถเต็มความรู้ความสามารถของเรา ไม่มีกักไว้สอนพิเศษไม่มีครับสมัยที่ผมสอน ให้ทุกอย่างหมด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นลูกศิษย์เรา เจริญก้าวหน้าแล้วก็ไปในทางที่ดีครูทุกท่านเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็ มีอุดมการณ์ที่อยากจะเห็นลูกศิษย์ เป็นคนดีของสังคมครับผม
ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นแค่รันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยซ้ำชิดเชยชวน
ในความเป็นครูสามสิบแปดปี ผมว่า
ต่างกันส่วน
การได้
วันหนาว
ร่วมก่อตั้งโรงเรียนเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตหนึ่งของความเป็นครู ได้ก่อตั้งโรงเรียนเพื่อให้เกิด ประโยชน์กับ ลูกศิษย์ กับชุมชนกับลูกศิษย์นะสร้าง สร้างลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า นะที่จบจากที่นั่นมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า เนี่ยเขาจบเขาจบมสาม บางคนก็ไปเป็นตำรวจเป็นพยาบาลเป็นอะไรเยอะแยะไป แล้วก็แต่ ถึงไม่ไม่ไม่ประกอบอาชีพอย่างนั้นกับเขาก็ ไปทำอาชีพอื่น ก็ถือว่าเป็นแหล่งสร้างสร้างสร้างคน สร้างคนให้ เข้าไปอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะครับ โดยเฉพาะรุ่นแรกๆเนี่ยโอ้ดีใจมากเขา เขามีแรงบันดาลใจ มีแรง จูงใจมีแรงบันดาลใจเขา เขาเรียกรุ่นจอบหักรุ่นเรื่องแรกรุ่นจอบหัก คือต้องขุดต้องต่อเติมมี ให้ขุดตลอดทีนี้ รุ่นนี้เขาจะ สมบูรณ์สมบันแล้วก็เขาจะแข็งแกร่ง มีเวลาไปเจออุปสรรคเจออะไรเนี่ยเขาสบายเลยไม่ไม่ไม่ยั่น ไม่ไม่ย่อท้อ และในชีวิตของครูก็รักษาจรรยาบรรณความเป็นครู จิตวิญญาณความเป็นครูให้ได้ นะครับ แค่นี้พอละ จรรยาบรรณความเป็นครูนี่ครบครอบคลุมแล้วละ แล้วก็ รักสามัคคี สิ่งเหล่านี้สำคัญที่สุด
ผมเป็นครู ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยผมทุ่มเทในการทำหน้าที่ของครูครูฝ่ายปกครองเนาะชื่อชั้นของครูฝ่ายปกครองในยุคนั้นนี่ถ้าใครไม่รู้จักกลองหมีนี่อ่าเหมือนว่า มันน่าจะไม่ใช่นะหมีภูเขาไฟเนี่ยสามล้อก็ยังจะต้องรู้จักอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมจะทุ่มเทใส่ใจกับคนที่อ่าที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเหมือนต้องการความช่วยเหลือจากเราเด็กที่มีปัญหาต่างๆเป็นอะไรที่ผมชอบที่จะช่วยดูแลเขาผมรู้สึกว่าเขาอ่อนแอแล้วเขาเรียกร้องความสนใจแล้วเขาต้องการความรักความเมตตาความปรารถนาดีแล้วพวกนี้นะอ่าก็ได้ทุ่มเทเคี่ยวเข็นนะครับแบบถึงลูกถึงคนได้ใจกันเลยนะครับแล้วเขาก็ก็ได้ชื่นใจตรงที่ว่าถ้าไม่ได้ครูสุคนนะเขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้แน่ๆเลยอะไรแบบนี้ครับมันก็เป็นแรงบันดาลใจอะทำให้เรารู้สึกว่าอะละคนเก่งเนี่ยเขาเขาไม่ต้องพึ่งเราเท่าไหร่เขาเขาช่วยตัวเองได้แต่คนที่มาเรียนสายนี้เรียนขาดเรียนโดดเรียนเกะกะเกเรที่เรามอยาเนี่ย คนเหล่านี้นี่ถ้าไม่ได้เราขนาดไม่ได้เราช่วย ชี้ทางสว่างให้เนี่ย ด้วยความเอาใจใส่รักเมตตาปรารถนาดีจริงๆเนี่ยเขาอาจจะ ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตแบบไหน ไอ้ที่ผมพูดเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาผมพูดมาว่าถ้าไม่ได้ครูเนี่ยผมไม่เป็นคนแน่ๆอะไรเงี้ยมันก็ชื่นใจ นะครับ คือผมมีความรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนเฉียบคมอะไรนะอาศัยว่ามีประสบการณ์นู่นนี่เรียนมาก็ความรู้ก็ความรู้ก็เรียนทันกันหมดนั่นแหละนะครับนะแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยผมเนี่ยมีความสุขตรงที่ว่าผมทำงานสำเร็จเนี่ยโดยอาศัยเพื่อนร่วมงานอาศัยพี่อาศัยน้อง โดยความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโกรธเคืองหรือทะเลาะกับใครเลยในบรรดาเพื่อนร่วมงานมิตรและศัตรูคือผู้มีพระคุณสำหรับผมหันไปรอบทิศให้มีกัลยาณมิตรรอบตัวนะครับเวลาทำการทำงานก็ให้เขามีส่วน ร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจ ใจกว้างๆรับฟังความคิดเห็น
ความรักเมื่อแรกเจอจิตใจละเมอติดยังฝังตรึง
ตั้งแต่เรียนป สี่ ครับ มีคุณครูที่ที่ท่าน เก่งมากแล้วก็สอนได้ดีมากคือ ท่านคุณครูตรีเวชสิงหานุวัฒน์ นะท่านท่านเป็นถึงแก่กรรมแล้วนะครับท่านเก่งมากเป็นครูผู้ชายแล้วก็เป็นครูที่สมบูรณ์แบบครับ กับ smart รูปหล่ออารมณ์ดี นะเก่งไปเสียทุกอย่างเล่นกีฬาเก่งครับเป็นครูที่สอนได้ทุกวิชาแล้วก็ ศิลปะก็ได้ดนตรีก็ได้นะครับดนตรีไทยก็ได้ก็ทำให้เรานี่ คลุกคลีกับท่านนะครับท่านก็จะช่วยปลูกฝังและสอนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ให้ทำกิจกรรม หลายๆอย่างนะครับอย่างหนึ่งที่ท่าน ฝึกก็คือให้รู้จักการรำเล่นกลองยาวมาตรฐาน นะครับก็เลยชอบที่จะเป็นครูเหมือนกับกับท่านตั้งแต่บัดนั้นนะฮะ
ยังไม่คลายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่ดูดูที่ใจของฉันยังรำพันถึงเธอทุกคืนวัน
ไม่มีเลยครับมีแต่สนุกนะฮะ อย่างหนึ่งที่ ชอบก็คือชอบที่จะมาที่จะมาโรงเรียน นะครับ เหมือนกับว่าเป็นเป็นบ้านของเรา
ก่อนเคยมี
นะครับแล้วก็มาโรงเรียนนี่มีความสุขมากนะครับได้เห็นต้นไม้ที่เราปลูก ได้เห็นห้องนะครับได้เห็นเพื่อนร่วมงาน
ใจ ก็ยิ่งอ้างว้าง
อันนี้เป็นความสุขเป็นครอบครัวของเรา
ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง
ร้องไห้ ไม่อยากเป็น ครับก็ มันโอ้มันท้อแท้ครับ น้อยเนื้อต่ำใจตัวเองอย่างมากมาอยู่ใหม่ๆ เพราะว่าเราบอกว่าน่าจะโอเคกว่านี้น่าจะได้ได้ดีกว่านี้เรียนสูงกว่าเขา แต่ทำไปทำมันรักในอาชีพครับ ไปไหนก็มีความภูมิใจ พะโลงพะโลง ตอนนี้อยากจะอยู่ครับเพราะคิดว่าตัวเองยัง มีพลังที่จะทำงานได้อยู่ ก็ชอบครับรักรักงาน ว่าเออเราเห็นตัวนั้นก็ยังไม่โอเคตัวนี้ก็ยังไม่โอเคถ้าเราอยู่มันจะเป็นเหมือนเดิมไหมเนาะเราคิดไปครับกลัวที่สิ่งเราทำไว้กลัวมันกลัวมันจะ สูญสลายหายไปนะครับ ตัดหญ้าตัดอะไรสิ่งที่เราอยากให้มันสวยงามนี่แหละครับสิ่งสิ่งมันอยากอยากให้มันดูแบบ perfect อยากให้มันสวย คิดว่าวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยกูจะอยู่ยังไง อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมจะใจหายมากเพราะผมอยู่ในโรงเรียนตลอดผมไม่เคยออกไปข้างนอกเลย
เกษียณ เกษม นายสุเทพ จำเนียรกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคม นายธนพล ธนศรีรางกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ นายจิรพงษ์ วัชเรนวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนแสลงโทนพิทยาคม นายปรีชา รินไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนนาโพพิทยาคม นายสุคน แสนมณี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม นายสุพจน์ ปานใจนาม รองผู้อำนวยการโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก นายโชติอนันต์ วงศาล รองผู้อำนวยการโรงเรียนสแกพิทยาคม นายสกุล จ่าไทยสงฆ์ ครูโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ นายประมวล พรหมป่าชัด ครูโรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคม นางโสภา สุริยโชติ ครูโรงเรียนกลันทาพิทยาคม นายวิชัย ชัยอภิสิทธิ์ ครูโรงเรียนทานทองพิทยาคม นางสิริกุล ปิยานุกูล ครูโรงเรียนนางรอง นายอุทัย รอดกระโทก ครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม นางจรีรัตน์ ยานมงคลศิลป์ ครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม นายรักพล พันยุรา ครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม นางธัญรัตน์ ธีระอิทธิรัตน์ ครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม นางนวลจันทร์ เทียนวัน ครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม นางปริญญารัตน์ จันชุ่ม ครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม นางกนกรัตน์ แสนมณี ครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม นายพีรพันธ์ เพชรสุวรรณ ครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ว่าที่พันตรี เจษฎาพงศ์ พันธประทีป ครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม นายณัฐกฤษ ชัยวิเศษ ครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม นางรุ่งอรุณ บุญชม ครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม นางณัชชานันท์ จำนงประโคน ครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม นางวันธนี ศรียาชีพ ครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม นายณัฐวุฒิ ราชประโคน ครูโรงเรียนพนมรุ้ง นางสุพรรณีเหมือนถนอม ครูโรงเรียนพระครูพิทยาคม นายขันชัยกังประโคน ครูโรงเรียนพระพลาชัยพิทยาคม นางประภาพันธ์ จ่าไทยสงฆ์ ครูโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ นางสาวจันเพ็ญ จะหวังผล ครูโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ นายอุดมเคลื่อนไทยสงฆ์ ครูโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ นางสวลักษณ์แก้ววัชรกุล ครูโรงเรียนภัทรบพิตร นางส่องศรีเหล็กศรี ครูโรงเรียนละหันทรายรัชดาภิเษก นายธนงศิลป์ผาดไทยสงฆ์ ครูโรงเรียนลำดวนพิทยาคม นายสละนิทรัม ครูโรงเรียนลำดวนพิทยาคม นายสุรพล สิงห์ทองทราย ครูโรงเรียนลำปลายมาศ นายพินิจอุไรรักษ์ ครูโรงเรียนลำปลายมาศ นางฉัตรวรุณ กิตติภูติกุล ครูโรงเรียนสตึก นายพรหมี ประยุทธ์เต ครูโรงเรียนสตึก นางลัคนา เหล่าหะสิริวงศ์ ครูโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม นายสมคิด วิเศษวงศา ครูโรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคม นายชาญฤทธิ์ ชะเอม ครูโรงเรียนกระสังพิทยาคม นายปรัชญา เตี้ยไทยสงฆ์ ครูโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม นายวิเชียร หาชวี ครูโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม นางสาวลาวัลย์ เรืองปรัชญากุล ครูโรงเรียนนางรอง นางนันทยา วันทวี ครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม นายวิสิทธิ์ เทพทอง ครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม นางธีรพันธ์ เศรษฐนันท์ ครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม นางวรางพัฒน์ มงคลชาติพิรักษ์ ครูโรงเรียนพิมพ์รัตน์พิทยาสรรค์ นายชูศักดิ์ บาริศรี ครูโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ ว่าที่ร้อยตรีณรงค์รัตน์ ทมงาม ครูโรงเรียนเมืองแกพิทยาคม ว่าที่ร้อยตรีสมบูรณ์ บุติมาน ครูโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ นางบุปผา จัตุเชื้อ ครูโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ นางจิราพร ดีสวัสดิ์ ครูโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ นางแจ่มใส ปลื้มสันเทีย ครูโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก นายเดชา กัญญาโภค ครูโรงเรียนละหันทรายรัชดาภิเษก นายณรงค์ เพียงไทยสงฆ์ ครูโรงเรียนลำปลายมาศ นายสุวัฒน์ คณารักษ์ ครูโรงเรียนสตึก นายราชิน เรืองรอบ ครูโรงเรียนแสลงโทนพิทยาคม นางวราพร ภักฐิน ครูโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม นางขวัญลักษณ์ มณีราชกิจ ครูโรงเรียนห้วยราชพิทยาคม นางณัฐพัฒน์ วิสารธนการ ครูโรงเรียนห้วยราชพิทยาคม นายวุฒิพงษ์ ชุมพลวงศ์ ครูโรงเรียนห้วยราชพิทยาคม นางสุภารัตน์ คนชุม ครูโรงเรียนนางรองพิทยาคม นางสาวจารุชามณีวรรณ ครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม นางสาวเกลียวพันธ์ จันเจริญ ครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม นายวิรัต วงศวา ครูโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ นางณัชยาพร อินบุญญา ครูโรงเรียนไพศาลพิทยาคม นายปอทศพล จันทนสาโร ครูโรงเรียนภัทรบพิตร นายเกรียงไกร หูไทยสงฆ์ ครูโรงเรียนสิงหพิทยาคม นางสาวิตรีบุญลิ่ว ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ นายประสาทสำอางเพชร ช่างไฟฟ้า โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม นายธงชัยพรหมบุตร ช่างไฟฟ้า โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม นายขาด เชื้อฉุน ช่างไฟฟ้า โรงเรียนตาจงพิทยาคม นายบุญเพ็ง จันพลงาม ช่างไฟฟ้า โรงเรียนจตุราชพิทยาคม นายบัวผัน บุญเขื่อง ช่างไฟฟ้า โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม นายจำเริญ พลสม ช่างไฟฟ้า โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม นายวีรศักดิ์ จันพิรม ช่างไฟฟ้า โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิง นิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิง